สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับมุกอีกแล้วเนาะกับเพจจัดหางานแม่บ้านดีๆค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์พี่ๆและน้องๆที่ได้งานจากบริษัทเราไปเนาะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนึ่งค่ะ
ได้งานอะไรที่ไหนเอ่ย
ได้งานที่ศรีนครินทร์งานแม่บ้านค่ะ
ค่ะมาสมัครงานนานไหม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานแล้วพี่ล่ะคะ
ชื่อพี่ฟ้าค่ะ ได้งานแม่บ้านเหมือนกันแต่ที่ราชพฤกษ์ค่ะ
สมัครงานนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานแล้วน้องล่ะคะ
หนูชื่อดองค่ะได้งานลาดกระบังค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็คือก็จะไปงานทั้งหมด3คนวันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้อยากจะเข้ามาสมัครงานก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะอยู่จรัญสนิทวงศ์82/1ค่ะแล้วสำหรับนายจ้างท่านใดที่สนใจอยากจะหาแม่บ้านพี่เลี้ยงหรือว่าแรงงานกรรมกรก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกับทางแม่บ้านดีๆได้เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ